ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่8นะคะเดือนสิงหาคม 2025 นะคะ เป็นวันแรกเลยที่เราเข้ามาทำการเริ่มรักษา มะเร็งปอดนะคะ เป็นการที่จะเริ่มทำ Immunotherapy เราเลือกอันนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เลือกหรอก เราอะไม่ต้องการรักษาอะไรเลย แต่สามีนะคะก็บอกว่าขอให้รักษาตัวนี้ละกัน เพราะว่าคีโมเนี่ยเราไม่เอานะคะ แล้วก็เราก็เป็นแคนดิเดตด้วย ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าจะเอาเลือดเนี่ยไปตรวจ ว่ามัน match กันไหมในโปรแกรมนี้นะคะ ก็เผอิญว่ามันเข้ากันได้ค่ะ ก็เลย เลือกเอาโปรแกรมนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ <coughs> เราก็ต้องเห็นคู่ชีวิตของเราด้วยนะคะ ว่าเขา อยากให้เราอยู่กับเขาจริงๆนะคะ เราก็เลย โอเค เรา ยอม เจ็บตัวก็ได้ ก็เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ ในอนาคตถ้า มันประสบผลสำเร็จนะคะในการรักษานี้ แต่ถ้าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ เราก็จะหยุดเลยเราจะไม่ไป swap to คีโมนะคะ ก็คือจะหยุดแค่นี้ แล้วเราก็จะดูแลตัวเอง หลังจากนั้นเป็นต้นไปนะคะ ถ้าไม่สำเร็จนะ แต่เราคิดว่ามีความหวังอยู่ว่า มันน่าจะไปได้ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาแต่เช้าเลยค่ะ วันแรกเนี่ยนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำให้ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยตัวใหม่เนี่ยให้เข้ากับเรา ค่อยๆให้นะคะ เขาก็จะมีโดสไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เข็ม มาถึงเนี่ยเขาก็จะทำ IV ให้นะคะ แขนเรานี่แบบว่าดูไม่ได้เลยค่ะ แบบ คือผ่านการผ่าตัดมา ไม่นานนะคะ แล้วก็จะมีรอยเขียวช้ำ เส้นก็จะฟีบลงนะคะ มันไม่ป่องเหมือนแรกๆ เพราะว่าสูญเสีย ความยืดหยุ่นของเส้นเลือดไปอะค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาทำ IV แล้วคุณหมอก็จะให้ยาเป็น Benadryl นะคะ เป็นแบบ ให้เรารู้สึก ผ่อนคลาย ไม่มีการแพ้อะไร หลังจากนี้แล้วก็จะมีสเตียรอยด์นะคะ อีกเข็มหนึ่ง ก็ค่อยๆให้ไปค่ะ พอถึง <coughs> เวลาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหยุด แล้วก็มาเริ่มให้ยา พอเริ่มให้ยาภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ค่อยๆ แนะนำให้ร่างกายเราได้รู้จักกับยาตัวนี้นะคะ ค่อยๆให้ไปวันนี้เป็นวันแรก ก็ใช้เวลาทั้งหมด 8 ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องนอนอยู่บนเตียง recliner นะคะ ก็ นอนไปเรื่อยๆ พอครบ 8 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ย ก็ ให้เรากลับบ้าน แล้ววันถัดมาก็มาให้อีก 5 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเพิ่มโดสขึ้นไปอีก วันที่2เนี่ยเรามี ความรู้สึกว่า มันบวม คืออาจจะเป็นสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ คือออกมาจากโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยหน้าเราเนี่ยบวมเลยนะคะ แล้วก็ แต่ไม่มีผลอย่างอื่นนะคะ ก็มีแค่ข้อเท้าบวมนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการที่เรานอนให้ยาเนี่ยนาน แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็บอกว่า จริงๆไม่ใช่คุณหมอนะ เขาจะเป็นนักวิจัยค่ะ คนนี้เขาก็บอกว่าถ้า มันมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ชอบเรารู้สึกไม่โอเค หลังจากนี้มีผล side effects ที่ไม่โอเค ให้โทร หาที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จะมาแก้ไขกันใหม่ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีขนมให้นะคะ มีน้ำ มาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราต้องการอะไรบ้างนะคะ ก็ดีค่ะ แล้วก็ทุกคนในนั้นนะคะ ก็จะมานั่งให้ยาเนี่ยค่ะ แล้วก็นั่งคุยกันเหมือนปกติเลยอะ เราก็สงสัยว่า มันเป็นเหมือนกับ <laughs> สิ่งที่ธรรมดามากๆเลย ก็รู้สึกดีนะคะ ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ วันที่2เนี่ย ก็จะมีการนัดอีกทีหนึ่งนะคะ วันที่ 14ไปทำอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้จะเวลาน้อยลง จะเหลือประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ก็จะเป็นโดสที่เพิ่มขึ้นค่ะ ก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะ แต่ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ต้องไปทำ เส้นด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าเขาเรียก PICC line เนี่ยค่ะ ตรงบริเวณ หน้าอกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาคอยขุด หาเส้นตลอดเวลาทุกครั้งที่จะต้องมาใส่ยานะคะ ก็คือต้องไปทำเอาไว้ก่อน แล้วก็จะต้องไป แกะ staples ที่บนศีรษะด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมขึ้นเป็นแนวเต็มไปหมดเลยค่ะ รู้สึกว่าคันก็ต้องรีบไปเอาออกนะคะ แล้วก็จะมี การ รักษาความสะอาดอะไรนิดหน่อยนะคะ อันนั้นก็เสร็จแล้ว ถ้าวันที่ระหว่างนี้นะคะ ก็จะเสร็จช่วงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาคอยฟังผลแล้วนะคะว่าที่เราผ่าศีรษะไปเนี่ยนะคะ ผ่าตรงสมองการไอ้ตรงท้ายทอยสมองเนี่ยค่ะ ว่ามันมีร่องรอยของการเป็นมะเร็งไหม แล้วเราจะต้องฉายแสงกี่ครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องคอยมาใส่ยา มาให้ ภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าจะประมาณ 16 ครั้งได้ค่ะ ซึ่งก็ต้องมาเกือบทุกอาทิตย์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ เวลาแล้วก็สิ้นเปลือง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากเลยค่ะ จะบอกว่าการที่มาที่โรงพยาบาลนะคะ เราจะสองคนเนี่ยจะไม่แวะไหนเลยนะคะ คือตรงมา ตื่นเช้ามาเนี่ยคือต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชอะไรก็ตามนะคะ ที่เราจะนำมาทานได้เนี่ย เราทำกันเองค่ะ เราไม่ ได้โอ้โห เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปที่ร้านอาหารแล้วก็ไปแวะทานอะไรอันนั้นยิ่งสิ้นเปลืองกันใหญ่เลยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะคะ ก็ ทำไปตามที่ ทำนองคลองธรรมนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะ มีการที่ กลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่เท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายบ้าง ตอนนี้กล้ามเนื้อที่บริเวณขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ลำบากในการทรงตัวนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับมันสูญเสียกล้ามเนื้อลงไปนะคะ ก็พยายามทานโปรตีนให้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย การออกกำลังกายเราก็ใช้ ใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ เขาออกกำลังกายเบาๆนะคะ แล้วก็ ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกว่า ยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่ค่ะ เรา ออกกำลังกายด้วยการเดินเบาๆนะคะ รอบๆบ้านเนี่ย เดินเท่าที่เดินได้ค่ะ เราจะไม่ออกกำลังกายหักโหมแบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราเห็นบางคนนะคะ ที่เขาเป็นมะเร็งอะ พอเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว เขาออกกำลังกายแล้วเขาหักโหมเกินไปนะ เราว่า มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวนะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าไม่สบายตัว แล้วมีอาการแทรกซ้อนเข้ามานะคะ เราก็อยากจะ ให้เพื่อนๆที่เป็นตรงส่วนนี้นะคะ คำนึงเยอะๆเลยค่ะ เวลาออกกำลังกายนะคะ ค่อยๆทำค่ะ อย่าหักโหมมาก เพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วนี่แบบมัน ไม่รู้จะทำยังไงต่ออะค่ะ อันนี้ส่วนของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ดู แล้วดูซิว่า เราจะ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นหรือเปล่าค่ะ ก็คลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ อันนี้เราก็มา อัปเดตให้ฟังนะคะว่าช่วงนี้เราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ยังมีเหนื่อยบ้างค่ะ แต่ว่า รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ โชคดีที่สามีดูแลเราดีมากๆเลยค่ะ เราไม่เคยคิดเลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้จะแบบ เป็นคนที่จะดูแลเราได้ดีขนาดนี้ ทั้งๆที่ตอนที่ยังดีๆกันอยู่เนี่ยนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็จะมีการ ทะเลาะกันบ้างนะคะ ขัดแย้งกันบ้าง แต่ว่า มัน ตอนนี้มันหายไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า คนคนนี้แหละที่เรา ฝากฝังชีวิตไว้ได้นะคะ แล้วเขาก็ อยู่เพื่อเราอะค่ะ เขาก็บอกว่า เขาอยู่ที่นี่ก็มันเป็นหน้าที่ของเขา ซึ่ง I'm here for you ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึก อบอุ่นแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมาได้ค่ะ
ไม่ว่าจะกี่ครั้งนะคะ ก็ยังอยากจะพูดถึงค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆเข้ามาฟังแล้วก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วยังไงเนี่ยถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วเดี๋ยวเราจะมาแวะเข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ